นัฐพลเคยประสบอุบัติเหตุรุนแรงจากมอเตอร์ไซค์ได้รับความกระทบกระเทือนทางสมอง
เป็นซีกหนึ่งเลยครับ คิดว่าจะผูกคอตายครับ แต่คิดได้แล้วครับ ตอนนี้คิดได้แล้วครับ
นัฐพลได้เป็นผู้ดูแลแปลงผักที่สวนคำคูณหนึ่งในโครงการสนับสนุนโดยโรงพยาบาลอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นร่วมกับผู้พิการคนอื่นๆทุกๆวันผักปลอดสารเหล่านี้คืออาหารที่ดูแลทั้งผู้ป่วยและแพทย์ที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์
คนพิการลุกขึ้นมาสู้จนมีผลผลิตเป็นอาหารปลอดสารเคมีแล้วมาดูแลผู้ป่วยที่ทุกข์ด้วยกันนะแล้วทั้งคู่ดีขึ้นหมด
จากคนพิการที่เคยคิดฆ่าตัวตายกลายเป็นคนที่พึ่งพาตนเองและช่วยเหลือผู้อื่น
รู้สึกดีครับ ที่ได้ทำปลูกผักให้คุณหมอกิน
ช่วยโรงพยาบาลชุมชนช่วยคนด้อยโอกาสที่อยู่ห่างไกลร่วมบริจาคโครงการรามาธิบดีเพื่อโรงพยาบาลชุมชน
ขอบคุณทุกคนครับ
คำว่าให้ไม่สิ้นสุด